พี่น้อง หน่อไม้ จ้างเลยยอไปหาเบิ่งฝนตก พี่น้อง เดี๋ยวสิปอกหน่อไม้ ฝนก็ตก
ตกหมดมื้อบ่
สบายดี เออ เอาตัวปอกมันไว้อะนะเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้
บอกมันเอาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
นี่ จ้างเรือยอ ไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง จ้างเรา <laughs> บ่ได้ไปเอง
คือสิได้ยินอยู่บ่
นี่อยู่ไหม โอ้ เออ เพราะว่า
บอกมันเอาใส่กา
สิต้มไปฝากให้พี่ออนนำ พี่นกก็กินอยู่บ่เด้ แต่ว่าสิลองฝากไปมันอันนี้นะพี่น้อง บ่อยากฝากไปไสหลายเพราะว่าย้านมันบูด ย้านไปบ่ฮอดนะ สิไปฝากมื้อวันที่23
เครื่องซีมก็บ่ได้มี
เออเครื่องซีนอยู่พู
ว่าสิต้มเอาเข้าตู้เย็นก็สิได้อยู่บ่
อืม
บ่ต้มแบบอันนี้คือเก่า
เฮ็ด
แบบใส่ถุง
เออเฮ็ดหนึ่งใส่ถุงค่ะ เฮ็ดหนึ่งค่ะบ่ทันบ่ได้ว่าต้มจนจืดค่ะนะ เฮ็ดแบบหนึ่งหนึ่งแบบดองค่ะนะดองเบิดเปลือกก็ได้ มันเอาไปข้าวเดียวมันก็อันนี้มันก็หอด มันก็อันนี้ มันบ่ทันเป็นหน่อไม้ดองเฮิงดอกข้าวเดียว หนึ่งใส่ถุงเอาก็ได้มันจังได้เฮิง ไปให้เขาจะต้มเอาต้มกินนะ เฮ็ดแบบหนึ่งบ่ต้องเอาไปใส่ตู้เย็นค่ะนะ
สิเอาออกก็สิได้มันก็ยาก มันก็ดี เอามาดังโตะ
ฝนตก พี่น้อง ตัดหน่อไม้ในสวนมาเพิ่ม อ้าย มันยากบ่ได้ ตัวนี้หน่อไม้เลี้ยงน้อง เลี้ยงน้องคือกันแต่ว่า คนละแบบ หลายเติบได้นี่สิเฮ็ดมาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ปอกแล้วล่ะ ซุมนี้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มปอกมัน ไม้ส้มได้น้อยเดียวอยู่เฮือน หมดทันหลาย ตัวนี้ต้ม สิต้มมันจืดๆก่อนเนาะพี่น้อง ต้มแล้วจั่งสินึ่ง เอามานึ่งอีกทีหนึ่ง ใส่เตาใส่ฟืนเอาพี่น้อง มันสิโยดบ่
ตัวนี้มันต่ำนะ
เอาไว้ไปต้ม ตำเบิดนี่แหละ ตำเบิดมันบ่มีดอกซุ่มนะ สูงเบิดละ แต่ต้ม ต้มมันจั่งแซ่บ มันก็ได้เติบอยู่ได้เนาะ
อืม
หน่อไม้ส้ม
อืมก็ได้เป็น10โกคนได้
ตัวใด
ตัวนี้ไม่อันใหม่อันนี้
โอ้
มันต้มมันอยากแค่อยากเฮ็ด
เกลือน้อยเดียว มันก็อันนี้แหละ
อืม
กินน้ำบ่ทันพี่น้องปลามันใหญ่ก็เป็นไม้ถิ่มหกซื่อๆ
หกได้ก็เป็น
หกหน่อไม้คันบ่ตัดเลยหกแฮะ
เป็นอย่างเลย
อยู่บุกก็หกต้องตัดเลย บ่ตัดเลยบ่ได้
สบายดีพี่น้อง
สาวหน่อยพี่น้องมาเด่นน้ำ มาเด่นบ้านตั้งหนา
เดี๋ยววันเพิ่นสิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ฝนตกเนาะ
สาวหน่อยสิตำอะนะ
แม่น สาวน้อยสิตำหมกกล้วยสู่กิน
มะกล้วย กล้วยตานี
ผักอะไรก็ได้ จะเบิ่งผักอันนี้งามงามเลยวัน จะเบิ่งค่ะ
งามคัก
เนาะแบบมันซื่นแห้งหั้นนะ แบบงามดี
มันถึกตัดเด้
เออ
เวลาเขาตัดได้เลยมันสิงามคักอันนี้
เดี๋ยว สาวน้อยสิเก็บของสิไปตำ YouTube ซะพี่น้องมันจังสิได้บรรยากาศ เนาะ เก็บไปถาสติออกมาสิได้
เดี๋ยวตำเลยเนาะ ตับน้ำใหม่พี่น้อง
สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้อง เฮ็ดซับหน่อไม้
รับเฮ็ดน้ำใหม่ ส่ง
ซอยเอาวันก่อน หน่อไม้เฮาตัดมาบางนึงนั่นแหละ อ่อนคักเนาะ
น้ำใหม่หวานเลย ที่อ่อน
ได้หลายเติบเด้นี่
เฮ็ดน้ำใหม่ส่งเพราะว่าไป
อันนี้ก็ ปักคือกันเนาะ
พักคือกัน เฮ็ดคือกัน ไปไทยแล้วบ่มีไผหาหน่อไม้พี่น้อง แม่สปานบ่อยู่ ก็เลยมาเลยกันมาทันเฮ็ดหน่อไม้ ได้น้อยเดียวเนาะ ก็เลยว่าเฮ็ดไปอีก บ่หลาย
แล้ว
เครื่องแห้งอยู่เลยฝนตกแห้งอยู่บ่มื้อเช้า
อ่อนเป็นอ่อน อ่อนได้หน่อไม้อันนี้เนาะ
แม่น มันบ่แก่คือหน่อไม้ป่าเฮาไผ่ป่า
บ่แข็งคือหน่อไม้ป่าเฮาเนาะ
เบิ่งสิมันคือสิแก่แต่มันบ่ได้แก่เด้นี่
แม่ อ่อน
ไปเฮิงซิแหล้วมีไปเฮ็ด จะ <laughs> พี่ไก่ก็เฮ็ดบ่เปิดวันเฮ็ดคุปีบ่
เฮ็ดเอาปีกไก่ก็เฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองก็ได้หลายถุงแม่น
หน่อไม้ทงนั่นเนาะ
แต่ปีนี้บ่ได้บ่ทันได้หน่อไม้พอถุง
เขาว่าเอาอันนั้นบ่เฮ็ดหน่อไม้ทงเขาว่าเอาน้ำฝนบ่
แม่นหน่อไม้นี่ก็น้ำฝนคือกัน
ใส่ เออมันสิเก็บไว้โดนบ่หรือว่าจั่งใด
มันสิบ่เน่า
อืม
คันเฮ็ดน้ำอันนั้น น้ำบาดาลให้มันเน่า
มันก็บ่ได้บ่โดนเนาะ
บ่ได้ มันบ่เป็นเลย
เออ
มันสิเน่า
มันมีสูตรเนาะพี่น้องเนาะต้องเอาน้ำฝน
แม่
ที่อีแม่เราเฮ็ดเนาะน้ำอื่นก็บ่ได้แล้วว่ะ
แม่น้ำอื่นก็บ่ได้มันเน่า เน่าเองมัน จักมันเป็นหยังเนาะ
อืม
ย้านมันมีกรดอิหยังของมันนี่แหละ มันก็เฮ็ดให้เน่า สงสัยมันมีหินหลาย หินปูนหลายเนาะ อยู่น้ำอันนั้น
เขาใส่แสงสมเด้เขากันตองได้เขาใส่ยา อันนั้นนี่น้ำประปาประปา
เออน้ำประปาก็ส่งสิเฮ็ดบ่ได้เนาะ
แม่น
ส่งสิได้แต่น้ำฝน
เอาอีดำสีใส่
น้ำบาดาลก็บ่ได้ได้พี่น้องเฮ็ดหน่อไม้ ได้แต่น้ำฝนอย่างเดียว หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มก็คือกัน คันบ่แช่น้ำฝนก็บ่ได้คันบ่ล้างน้ำฝนก็บ่ได้ เน่า เฮ็ดได้อยู่น้อยเดียวคราวเดียวก็เน่า
นี่ได้ใส่กระปุกใหญ่ก็ได้เนาะ
เอื้อย แม่สิหายใส่กระปุกน้อยๆเด้พอได้เอามากินโลด
โอ้
กระปุกหัวเสือหัวเสือน้อยๆ
อืมอืมอืม เออน่ามันติดเป็นตาหักเนาะกระปุก
ทำอิฐว่าสิเฮ็ดขายแล้วบัดนี้ช่วงนี้ก็เลยบ่ได้อยู่บ้าน ก็เลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำพี่น้องเอ้ยว่าสิส่งไทย <laughs> แต่หัวปี
อันนั้นอิหยังวะ ปลารสไอ้ดอนเออออเดอร์เป็นหมื่นกว่าบาทเลย ออเดอร์ปลารสเพิ่นขายดีขนาด
แม่น แต่มันมีปีละเทื่อเด้
เขาเจ้ามาทางแม่น ปลารสแห้งเขาย่างไว้แซ่บได้อีแม่นะยังมักได้กินกับเขาวตัวหนึงแล้วยังอิ่มเนาะเขา
เออ
มักแต่ก็ตำบักทั่วเนาะพี่น้องปิ้งปลารส
แม่น
แซ่บเขายังมัก มันหอมเลยปลารสแล้วก็นัวมันหอมกลิ่นแบบเขาย่างเลย
แม่นหอม
ย่างสีไฟ
หอมหอมอีแซ่บเนาะ
อืม แต่ว่าส่วนหลายทางฝั่งไทยก็มักกันเนาะ
ภาคอีสานแม่นเพิ่นมัก
อีสานเนาะเออ จะมากิน
เขาเจ้าก็เคยกินคือเราเลย อยู่ฝั่งลาวเราก็มักกินนะพี่น้องปลาโดด ภาคอื่นบางเทื่อเพิ่นบ่เคยกินภาคเหนือภาคหยัง
อืม
เพิ่นก็กินบ่เป็น แล้วเด้อพี่น้อง แช่น้ำเกลือไว้ ฝนก็ตกอีกเนาะ ต้มหน่อไม้ก็โอ้ ไฟ บ่เฮืองเนาะพี่น้อง
เก่ามันเก่าถืกคน
เป่าถูกคน
คนลงมือ มันบ่เอามันบ่กล้า
เนาะ ว้าหมดละ หม้อน้อยๆได้แต่ว่ามันพดดี ฝนก็เซาแน่ล่ะ ตกเบิดมื้อฝนก็ได้โอ้ย นี่พี่น้อง อ้อฝนตกอีกแล้วยามมื้อแลง ว้า ต้มหน่อไม้แล้วแล้วเนาะ พอดีเฮ็ดเวียกแล้ว 4 โมงครึ่ง พายุเข้าช่วง ฝนตกเลย ตกเช้าตกแลง ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย เป็นลมเป็นพายุ คันแม่นข้าวก็อันนี้ ล้มเบิด คันแม่นข้าวถอกอะ ยามนี้ ฝนลม
สบายดีป้าลุง
ตัดมายามมื้อแลงพี่น้อง ลูกสาวก็อยู่แต่ในห้อง นั่งดีๆ งามๆ งามๆ เบิ่งหยังมื้อนี้ มื้อนี้วันหยัง
วันอาทิตย์
บ่ได้ไปไส บ่ได้ไปไส หยุดอีหยัง
หยุด บ่ได้ไปโฮงเฮียน
เออ มื้ออื่นวันหยัง มื้ออื่นวันหยัง
วัน บ่จัก
วันจันทร์
วันจันทร์
เริ่มต้นไปโฮงเฮียนจ้ามื้ออื่น แม่นบ่ อื่นเฮาไปโฮงเฮียน มื้อนี้วันอาทิตย์ บ่ได้ไปโฮงเฮียน อ้าว บ๊ายบายป้าลุงเนี่ย ฝากป้าลุงกดหยัง
ฝากป้าลุงกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สายป่านแหน่เด้อ แหน่เด้อ ให้เอาเงินแหน่เด้อจ้า
ฝากป้าลุงกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สายป่านแหน่เด้อจ้า
บ่ ข้อยบ่ได้ชื่อสายป่าน
โอ้ ชื่อจั่งใด๋ จะเอาเว้าซะ เว้าใหม่
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เอาเงินหลายๆ แหน่เด้อจ้า
โอ้โห กดติดตามนำติล่ะ
กดติดตามนำเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งกล้องนี่ติ เว้าหะ ยิ้มแหน่ ยิ้มมาใส่กล้อง คนบ่ยิ้มบ่งามได๋ ยิ้มมาใส่กล้องพี้ น่ะ บ๊ายบาย ฝนตกพี่น้องมื้อนี้ โอ้ นั่งอยู่แต่ในห้อง